สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงสาวไทยคืนอีกแล้วนะคะ น้องหนุ่มก็จะมาอัปเดตที่น้องหนุ่มถ่ายคลิปไปวันก่อนนะคะว่า เออมีประเทศพม่าเนาะออกกฎใหม่นะคะ ถ้า เออคนต่างชาติหรือว่าคนไทยเนาะถ้ามาแอวในประเทศพม่านะคะ ต้องพกเงินถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ถ้าเป็นเงินบาทนะคะก็ สามหมื่น กว่าบาทค่ะ แล้วก็มี พี เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์ถามน้องหนุ่มเข้ามาว่า เฉพาะคนไทยไหมนะคะ ที่จะมาแอวประเทศพม่าต้องพกตังค์เอ่อเท่านี้เท่านี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ คนต่างประเทศนะคะ คนประเทศอื่นๆเนาะที่จะมาเที่ยวในประเทศพม่านะคะ ทุกคนเลยนะคะ เอ่อเขามีกฎออกมาแบบนี้นะคะ กฎที่ ออกมาตอนนี้เนาะกฎนี้นะคะ มีมานานแล้วค่ะ ตั้งตั้งสามสิบปี ยี่สิบ ปีนู่นนะคะ กฎนี้ออกมานานแล้วนะคะ ตอนที่ คนต่างประเทศคนต่างชาติเนาะมาทำธุรกิจในประเทศพม่านะคะ ตอนนั้นเนาะเขาก็เลิกใช้ไปแล้วนะคะ กฎที่เพิ่งออกออกมาตอนนี้นะคะ แต่ ปีนี้เนาะตอนที่เปิดประเทศพม่าแล้วก็ให้คนต่างประเทศมาแอวตอนนี้นะคะ ในปีนี้ก็ กฎที่อันเก่าที่เลิกใช้ไปนานแต่กลับมาใช้ในปีนี้อีกนะคะ แต่เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ กลับมาใช้อีกค่ะ น้องหนุ่มก็ได้ถาม พี่ๆที่เป็นไกด์นะคะ ว่าถ้าคนต่างประเทศหรือว่าคนไทยเนาะถ้ามาแอวในประเทศพม่าเนาะถ้ามาเป็นโทเนี่ยไม่ต้องโชว์เงินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าทำเอกสารอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆที่เป็นไกด์นะคะเขาก็จะทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ จะรับผิดชอบให้นะคะ แล้วก็เวลามาเป็นโทเนาะถ้าพี่ๆมาเป็นทัวร์มามาห้าคนหกคนหรือว่ามาสิบคนนะคะ มาเป็นทัวร์เนี่ยก็มาไล่ตามปกติที่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เหมือนเมื่อเหมือนที่กฎยังไม่ออกนะคะ มาไล่ตามแบบนั้นเลยค่ะ ที่ออกกฎมาแบบนี้เนาะ เขาออกกฎว่า ถ้ามาแบบนี้ต้องพกตังมาเท่านี้เท่านี้เนี่ยพี่ถ้า พี เอฟ ซี มาแอลคนเดียวน่ะต้องต้องไล่ โชว์เงินที่ประมาณที่เขากำหนดไว้นะคะ แล้วก็เอกสารอะไรแบบนี้อีกนะคะ เอกสารต่างๆอีกค่ะ ถ้ามาเป็นโทหรือว่ามากับไกด์เนี่ยไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องค่ะพี่ๆไกด์เขาจัดการให้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องโชว์ตังค์ด้วยนะคะ
ก็คะ
ออกกฎมาแบบนี้น้องหนุ่มก็ยังตกใจอยู่นะคะ ว่าเออทำไมออกกฎมาแบบนี้อีกนะคะ ก็บางคนเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ต่างประเทศหรือว่าคนไทยเนาะบางคนก็มีวางแผนมาว่าอยากมาแอวประเทศพม่าอย่างนู้นอย่างนี้เนาะก็มีวางแผนเนาะถ้าออกกฎมาแบบนี้แล้วก็ น่าจะพี่ๆบางคนก็อาจจะไม่มาแอวประเทศพม่าก็เป็นไล่นะคะน้องหนุ่มก็ ยังคิดอยู่นะคะก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนาะต่างประเทศหรือว่าคนไทยนะคะมาแอวในประเทศพม่าเยอะๆก็อยากถามนะคะว่าเอ่อพี่ๆ
น้องหนุ่มนะคะ
เอฟ ซี ที่เคยมาแอวในประเทศพม่านะคะเอ่อเคยมาเนาะคนที่เคยมานะคะ ตอนที่ผ่านตมอ่ะที่เขาออกกฎแบบนี้เขา พี่ๆไล่โชว์ตังเหมือนที่ ข่าวที่เขาออกมาไหมนะคะน้องหนุ่มก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า เอ่อไล่โชว์จริงไหมหรือว่าต้องทำยังไง ส่งเอกสารอะไรหรือเปล่านะคะถ้าพี่ เอฟ ซี ที่เคยมาเนาะก็ถ้าได้โชว์แบบนี้จริงก็คอมเมนต์บอกน้องหนุ่มใต้คลิปด้วยนะคะน้องหนุ่มก็อยากรู้น้องหนุ่มก็กลัวนะคะแอบกลัวอยู่นะคะว่าที่ประเทศไทยนะคะจะออกกฎเหมือนที่ประเทศพม่าไหมเนาะถ้าคนพม่าจะไปเที่ยวประเทศไทยต้องต้องพกตังไปเท่านี้เท่านี้เท่านี้เหมือนที่พม่าออกกฎแบบนี้ไหมนะคะน้องหนุ่มก็ ก็ ก็แอบกลัวอยู่เนาะถ้าบางคนเนี่ยวางแผนที่จะไปแอวประเทศไทยเนาะบางคนก็ไม่มีตังเยอะก็อยากไปแอวนะคะอย่างเช่นน้องหนุ่มเนาะก็อยากไปมากๆเลยค่ะน้องหนุ่มก็คิดว่าที่ประเทศไทยนะคะอาจจะไม่อาจจะไม่ออกกฎเหมือนที่พม่าแบบนี้นะคะเพราะว่าที่ประเทศไทยเข้าใจนักท่องเที่ยวนะคะเข้าใจหัวอกที่คนไปเที่ยวนะคะเพราะว่าที่ประเทศไทย เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวมากที่สุดอันดับหนึ่งในโลกเลยค่ะ ที่ประเทศไทยนะคะเข้าใจนักท่องเที่ยวนะคะเข้าใจความสะดวกสบายแล้วก็ความไปเที่ยวของคนไปเที่ยวในประเทศนะคะแล้วก็เวลาจะไปพักที่ไหนไปนอนที่ไหนก็ไม่ต้องแจ้งนะคะเพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าใจคนที่ไปพักผ่อนให้คนไปพักผ่อนตามสบายนะคะแบบว่าไม่ต้องกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าที่ประเทศไทยอะถ้านักท่องเที่ยวไป เที่ยวนะคะเขาก็จะดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยเวลานักท่องเที่ยวเนาะไปไปเที่ยวประเทศไทยนะคะถ้ามีคนรู้จักในในไทยเนาะก็ไปอาศัยนอนพักที่ว่านได้หรือว่าไปที่ไหนนอนพักที่โรงแรมไหนก็ได้นะคะไม่ต้องแจ้งไม่ต้องอะไรเลยค่ะก็แบบนี้แหละเนาะคนที่นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุดก็เพราะแบบนี้นั่นเองนะคะเพราะว่าที่ประเทศไทยมีของกินอร่อยนะคะขอแค่มีตังแล้วก็ปลาสบาปลาตังไป ก็ไปซื้อจ่ายอะไรมีครบทุกอย่างเลยนะคะ น้องหนุ่มก็อยากไปมากๆเลยค่ะ ที่ประเทศไทยเนี่ยให้ความร่วมมือนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ เอ่อไม่มีกฎเอ่อนู่นๆนี่ๆออกมานะคะ แล้วก็ที่ประเทศไทยเขาไม่พกเงินสดกันแล้วค่ะ ถ้ามีบัตรเครดิตนะคะ จะไปที่ไหนก็สแกนจ่ายได้ แล้วก็เวลาเอ่อเราไปกดตังค์อะไปกดตู้ไหนก็ได้นะคะ มีให้กดทุกตู้เลยค่ะ แต่ที่พม่าเนี้ยก็จะค่อนข้างยากนะคะ ที่เราจะไปกดตู้ เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้เนาะ บัตรบางทีก็ใช้ไม่ได้เนาะ ถ้าพี่พี เอฟ ซี นักนักท่องเที่ยวมาประเทศพม่านะคะ เวลามากดตังบางบางทีก็กดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเออเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน น้องหนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะ แต่ที่ประเทศไทยเนี้ย เวลาไปกดตังค์กดตู้ไหนก็ได้นะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ น้องหนุ่มรู้ข่าวที่ประเทศพม่าออกกฎใหม่นะคะ น้องหนุ่มก็รู้มาจากข่าวที่พี่ๆคนไทยนะคะ เอ่อก็เขาก็ออกข่าวมา ว่าที่ประเทศพม่าตอนนี้ออกกฎใหม่ว่าต้องพกตังมาเท่านี้เท่านี้อะไรแบบนี้นะคะ น้องหนุ่มก็รู้มาจาก อ่า จากพี่ๆไทยผังไทยนะคะ ที่เขาลงอินเทอร์เน็ตเนาะ ลงข่าวในอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่เชียงตุงนะคะ ถ้าจะดูข่าวในประเทศพม่านะคะ ต้องดู จากต้องต้องรู้ต้องรู้ผ่านข่าวทางไทยอยู่แล้วค่ะ คนเชียงตุงก็ฟังภาษาไทยออกนะคะ ข้อดีของคนเชียงตุงนะคะ ฟังภาษาไทยออกแล้วก็เขียนภาษาไทยไล่นะคะ เวลาเราจะรู้ข่าวเรื่องประเทศพม่าเนี้ยเราก็ต้องรู้มา จากประเทศไทยก่อนเลยค่ะ แล้วก็น้องหนุ่มที่มาบอกข่าวใน นี้นะคะ ก็ บางทีพี่ๆ เอฟ ซี ก็ยังไม่รู้เนาะบางคนนะคะ พี่ เอฟ ซี ยังไม่รู้บางคนก็รู้แล้วนะคะ น้องหนุ่มก็มาไล่โอกาสเนาะมาบอกพี่ๆ เอฟ ซี ตอนนี้นะคะที่ประเทศไทยออกกฎมาว่า ให้คนจีนนะคะ มาแอวในประเทศไทยไม่ต้องขอวีซ่า <laughs> มีพาสปอร์ตก็มาแอวไล่แล้วนะคะ มีพาสปอร์ตเล่มนึงแล้วก็จองตั๋วเครื่องแล้วก็บินเข้ามาแอวประเทศไทยไล่เลยค่ะ ก็จะเริ่ม เข้ามาไล่เดือนหน้านี้นะคะ โอ้ดีใจมากๆเลย ดีใจกับประเทศจีนมากๆเลยนะคะ ที่จะมาแอวประเทศไทยไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะคะ ไม่ต้องหมดค่าวีซ่าแล้วเนาะแล้วก็ซื้อตั๋วแล้วก็เข้ามาแอวในประเทศไทยได้เลย มาเป็นโคก็ได้มาแบบโดดมาแอวแบบคนเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอ้ที่ประเทศไทยสุดยอดมากๆเลย แบบนี้แหละ คนที่อยากมาแอวประเทศไทยมากที่สุดก็เพราะว่าความสะดวกสบายที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ถ้าเอ่อเหมือนน้องหนุ่มเนาะไปเที่ยวประเทศไทยก็ไม่ต้องขอวีซ่าก็ไปไล่อยู่นะคะ อ่าถ้า แต่ต้องว่าเอ่อข้ามไปที่ ผังไม่สาเอ่อข้ามไปที่ลานสะพานหนึ่งเนี่ยไม่ไล่นะคะ เราต้องไปเข้าไปทางย่างกุ้งนะคะ ก็จะเสียค่าเครื่องบินหลายๆต่อเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะนะคะ ถ้าเหมือนน้องหนุ่มอยากไปไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ก็ต้องจองตั๋วเครื่องบินเข้าไปถึงย่างกุ้งนะคะ จากเชียงตุงไปย่างกุ้ง แล้วก็จากย่างกุ้งไปกรุงเทพนะคะ ก็จะเสียตั๋วเครื่องสองสองต่อนะคะ ก็อยากให้ที่ร้านไม่สายเนาะไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็ข้ามไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ขอแค่มีพาสปอร์ตอย่างเงี้ย <laughs> ก็ที่ที่หลานแม่สายเขาก็ให้เข้าไปเที่ยวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ให้ไปเที่ยวไกลเนาะอ่าที่ให้ไปเจ็ดวันนั่นน่ะวัตเตอร์พาสบัตรประชาชนแล้วก็ไปเจ็ดวันนั้นนะคะไปไล่อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าไปไกลกว่านั้นต้องขอวีซ่านะคะ ถ้าไม่อยากขอวีซ่าเนี่ยคนเชียงตุงต้องไปทางย่างกุ้งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ ถ้าน้องหนุ่มพูดอะไรผิดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะพี่ เอฟ ซี อยากมาเที่ยวประเทศพม่าเนาะก็มาเป็นทัวร์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยค่ะ พี่พี่พี่ไกด์เนาะเขาก็จะจัดการให้นะคะ เวลาไปพักอะไรที่ไหนอะไรเนาะพี่พี่เขาก็จะดูแลให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้า พี่ เอฟ ซี เนาะอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์บอกน้องหนุ่มได้เลยนะคะ ถ้าน้องหนุ่มรู้น้องหนุ่มก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้พี่ๆ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า